จังหวัดสุราษฎร์ธานีห่างจากกรุงเทพประมาณ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ใช้เวลา แปด ชั่วโมง สามสิบ นาที สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แวะพักที่บลูมังกี้ครับคืนนี้ โรงแรมยังใหม่อยู่เลยครับ ในห้องทำลุคแบบ loft ดิบๆ ข้างนอกก็เท่ครับ เป็นไม้เหล็กปูน ผ้าปูปลอกหมอนก็หอมสะอาด สามารถจองผ่านออนไลน์ได้หลายช่องทาง แวะมากินข้าวเย็นที่ร้านลำพูสองกันครับ ที่จอดรถเยอะมากครับ ในร้านจะติดคลองลำน้ำที่ออกทะเลได้ครับ ที่นั่งลูกค้าก็จะมีห้องแอร์ หอยนางรมสดใหญ่มากครับ แม่ผมกินคนเดียวหมดจานเลยครับ เครื่องเคียงต่างๆต้องกินรวมกันถึงจะอร่อยมากครับ มีปลากระพงทอดน้ำปลา แกงคั่วปูพ่อบอกว่าเผ็ดมากเลยครับ ปลาหมึกผัดไข่เค็ม ปลาหมึกนิ่มและสดเคี้ยวง่ายเลยครับ วันต่อมามาเที่ยวป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด อยู่ไม่ไกลจากตัวเมือง เป็นสถานที่ของเอกชน มีการจัดการระบบต่างๆที่ดีเลยครับ ใครมาต้องฝากของในล็อกเกอร์ครับ จอดรถแล้วเดินเข้าป่ากันครับ เสียค่าเข้าผู้ใหญ่สามสิบบาท ถนนหนทางทำไว้เรียบร้อยเลยครับ นักท่องเที่ยววันธรรมดาก็ยังมีพอสมควร รอบๆคือป่าภูเขา ถึงแล้วครับ ขอลงเลยนะครับ เป็นการจัดการแบ่งเขตกั้น เพื่อให้น้ำจากธรรมชาติใสยิ่งขึ้น น้ำที่นี่ใสเพราะพื้นมีหินปูนเยอะครับ เหมือนเครื่องกรองน้ำ ใสจริงๆครับ ข้างนอกร้อน สี่สิบ องศา ลงมาเจอน้ำเย็นๆ ถ่ายเทประจุบวกลงน้ำ ประจุบวกจากมือถือแท็บเล็ต รับไอออนลบจากธรรมชาติดีจริงๆเลยครับ มีปลาเยอะด้วยครับ ขอดำน้ำเล่นหน่อย ที่นี่วิวเขา สามร้อยหกสิบ องศา ครอบครัวปลา กั้นแท่งปูนเพื่อเพิ่มความใส แป๊บแป๊บเวลาผ่านแต่ละชั่วโมงเร็วมากเลยครับ ไว้เจอกัน บ๊ายบายครับ จบจ้า อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ